อย่างหนึ่งที่มาริมาอยากจะทำเพื่อสังคมและทำได้แน่ๆ คือมาริมาอยากจะเป็น inspiration ให้กับทุกคน สวัสดีค่ะ มาริม่า-สุภัทรา เกลี้ยงพร้อม มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก ตอนนี้น่าจะเหลือ ห้าสิบ แล้วค่ะ หลังจากเข้ามาในกองประกวด
กิจกรรมเยอะ
อุ้ยเยอะมาก แต่ว่าสนุกทุกกิจกรรมจริงๆ คือหนูไม่เคยมาทำกิจกรรมอย่างนี้เก็บตัวมาแบบ ยี่สิบกว่าวันมาก่อน
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยคงจะเหนื่อยแหละ ไม่มี energy แต่สุดท้ายคือมันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะเราไม่เคยเจอ บางครั้งเวลาเราไม่เคยเจออะไร มันก็จะตื่นเต้นแล้วมันก็ตัวของเราก็จะ active ตลอดเวลา
จะบอกว่าเก็บตัวมาหลายวันแล้วทำไมยังดูสดใสมีเคล็ดลับอะไร
เคล็ดลับสิคะก็นี่แหละค่ะ ความตื่นเต้นนี่แหละค่ะคือเหมือนครั้งนี้นะคะที่มาเชียงราย
เป็น <laughs> อืม
เป็นครั้งแรกเลยที่มาริมามาเหยียบภาคเหนือ ไม่เคยในชีวิตนี้ไม่เคยมาภาคเหนือมาก่อน
อืม
และมาเชียงรายที่เป็นเหนือสุดของประเทศทำให้มาริมารู้สึกว่าโอ๊ยตื่นเต้นมากกว่าเดิมนี่พูดแล้วขนลุก <laughs> จริง
รู้สึกยังไงบ้างที่นี่สวยงามไหม
สวยค่ะสวยแบบโอ้โห
อากาศ
อุ๊ยหนูอยากจะเมาส์ครั้งแรกที่ลงเครื่องปุ๊บ
อืม
นักบินบอกว่าตอนนี้เวลาตืดๆๆอากาศ ยี่สิบสี่ องศา พี่คะ ยี่สิบสี่ องศา หนูไม่เคยเหยียบที่ไหน
ใน ในประเทศไทย <laughs>
ใช่ หนูไม่เคยเหยียบที่ไหนในประเทศไทยที่มี ยี่สิบสี่ องศา
อืมเป็นไงพอลงมาสัมผัส
ใช่ โอ้ สบาย ก็คือถ่ายคลิปเหมือนคนไม่เคยมา
เนาะ
เหมือนคนแบบบ้านนอกเข้ากรุงอะไรเงี้ย พี่คะตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้คืออะไร โอ้โห ธรรมชาติสวยงาม มาป่าไม้ มาที่โรงแรมมีแต่ออคิดดอกไม้
อืม ประทับใจ
ประทับใจมาก
อืมเราเวทีแกรนด์นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่
จริงๆ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ปีที่สี่ค่ะ
ปีที่สี่
เพราะว่าประกวดตั้งแต่ สองพันสิบหก แต่น่าจะเป็นเวทีที่ห้า
อืม
และได้มงมาจริงๆ ก็คือมงมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
อืม
เพราะว่า
การผิดหวังไม่ไม่ทำให้เราย่อท้อ
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ทำให้ย่อท้อ เพราะมาริมามีเป้าหมายเสมอ ตอนที่มาริมาประกวด สองพันสิบหก ตอนนั้นยังอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ยังมีความรู้สึกว่ายังเป็นเด็กเกินไป แล้วก็โอเค งั้นเราเก็บประสบการณ์ไปก่อน สาม ปีผ่านไป พอมาปีที่สี่ปุ๊บ ปีนี้แหละค่ะ ของมาริมาแล้ว ไม่ยอมแล้วนะ โกของเราก็คือต้องเอามงเท่านั้นนะคะ
เวลาได้ตอนได้มงระดับจังหวัดมารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้มาก่อนเลย แต่ว่าก็คิดไว้เสมอว่าเราจะต้องได้ เพราะว่าเราตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงสุดแล้ว
อืมที่บ้านว่าไงบ้างหลังจากได้มงจังหวัดมา
โอ๊ยแม่คุณแม่ร้องไห้ คุณแม่วันแรกคุณแม่ตกใจ คุณแม่แบบถามข้างๆว่าลูกใครได้ ลูกแม่ได้หรือเปล่า ทุกคนก็แบบว่าลูกแม่ได้ แม่ก็ดีใจแบบโอ้โห
อืม
ดีใจกันทั้งบ้านเลย แล้ว
ที่บ้านสนับสนุน
ใช่คือแม่สนับสนุนเต็มที่แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่แม่นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นความตั้งใจของมาริมามาเสมอ เพื่อนๆอยู่เยอรมันถ่ายคลิปมาให้ดูนั่งดูวิดีโอ แล้วตอนที่มาริมาได้คือเพื่อนๆร้องไห้ เพื่อนๆดีใจแทนจริงๆ คือแล้วความรู้สึกคือแบบโอ้โหทุกคน support เราขนาดนี้เราไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
เราอยู่ไทยมาตลอดไหม
อยู่ไทยตลอดค่ะ ก็อาจจะมีตอนเด็กๆประมาณช่วงเจ็ดขวบแปดขวบไปเรียนที่ออสเตรเลียค่ะ
อืมก็มีเพื่อนที่นู่น
ใช่ค่ะมีเพื่อนที่นู่นแล้วก็ตอนที่มาริมาอยู่ที่นี่คือมาริมาเรียนโรงเรียน international ทำให้มาริมามีเพื่อนๆหลากหลายเชื้อชาติ
อืม
ใช่ค่ะหลากหลายสัญชาติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันเซาท์แอฟริกาฟิลิปปินส์เยอะแยะไปหมด
ไปเที่ยวประเทศไหนก็มีเพื่อนนะ
ใช่ ใช่ค่ะไปเที่ยวประเทศไหนก็มีเพื่อน
เอออ่ะแล้วถ้าเกิดมงใหญ่นี่เราตั้งคาดหวังไว้ยังไงบ้างตั้งความ
แน่นอนสิคะว่าคาดหวังไว้เยอะเพราะว่าตอนเนี้ยเก็บแฟนๆจากอินโดนีเซียเวเนซุเอลาเปรูเซาท์แอฟริกาเยอะมากๆเลยค่ะมาหมดแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติเราได้มงใหญ่เราสิ่งที่เราจะต้องการทำหรือพัฒนามีอะไรบ้าง
พัฒนาตัวมาริมาเองก็คือมันมีหลายอย่างมากที่มาริมาก็ควรที่จะพัฒนาตัวเองอาจจะเหมือนเรื่องการพูดอาจจะพูดให้กระชับมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่เรื่องสังคมใช่ไหมคะก็คือจริงๆมันมีหลายอย่างมากนะคะที่มาริมาคิดแต่ว่าอย่างหนึ่งที่มาริมาอยากจะทำเพื่อสังคมและทำได้แน่ๆคือมาริมาอยากจะเป็น inspiration ให้กับทุกคน
อืม
ไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที ผู้หญิงผู้ชายหรือใครก็แล้วแต่อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาควรที่จะแบบเหมือนแบบฮึดขึ้นสู้ว่าเอ้ยขนาดมาริมาสี่ปีไม่ยอมแพ้มิสแกรนด์นะมาริมายังทำความฝันทำตามความฝันได้แล้วมาริมาก็อยากจะบอกคุณว่าคุณก็ทำตามความฝันได้เหมือนกันถ้าคุณไม่ย่อท้อ
อืม อืม
เพราะว่าเหมือนหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมาริมาอยากจะไปเก็บขยะไปทำนู่นทำนี่ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้แต่มันใช้เวลาแล้วมันยากมากๆถ้าเราจะสร้างโครงการอะไรสักอย่างขึ้นมาแต่มาริมาแค่เป็น
อืม
inspiration เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนคนเขาก็ฮึดขึ้นสู้ได้แล้ว
ทันที
ใช่ฮึดขึ้นสู้ทันทีเลยเหมือนเนี่ยสมมุติข่าวออกไปใช่ไหมคะหรือว่าเพจวิดีโอลงไปหลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ยน้องเขาประกวดมาตั้งสี่ปี
อืม
ลดหุ่นมาแปดกิโลนะคะเกือบสิบกิโลใช่
อืม ใช้เวลานานไหม
สี่เดือนค่ะ
ทำยังไง
ไม่กินแป้งค่ะคือช่วงนั้นแบบไม่กินแป้งไม่กินโซเดียมไม่กินผงชูรสไม่กินชาบูหมูกระทะทุกอย่างงดหมดเลยเลือกกินใช่คือขนาดมาริมาทำได้อะแล้วคุณจะทำไม่ได้หรอทำได้สิ
อ๋อ เลือกกิน เออหนึ่งในแรงบันดาลใจนะ
ใช่อยากเป็นแรงบันดาลใจคือมันเป็นอะไรง่ายๆที่แบบโครงการเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณคุณทำได้แน่นอนถ้าคุณมีความตั้งใจ
ถ้าใจคุณแข็งแรงพอ
ใช่ค่ะ
โอเคฝากหน่อยอ้อนๆหน่อย
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้มาริมาแล้วก็สาวๆอีกทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดด้วยนะคะมาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อม เอ็ม จี ที ศูนย์หนึ่งค่ะ